มาจินทองแก้ผ้าทีมงานคุณภาพพร้อม ดู stat เพื่อนก่อนนี่ stat stat และ stat อือหือกู defense สูงอยู่คนเดียวไปพร้อมหนึ่งสองสามเริ่ม ตอนนี้อาจจะภาพไม่ชัดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอัดด้วยกล้อง iPad ทีมงานขอเสียงหน่อยครับ
เอ้
ทำไมเสียงเหมือนจะหมดแรงเลย
หมดแรงว่าแอดโก้เนี่ยแหละ
โอ้โหกูมาถึงกูเจอกูสับหมูก่อน โอ้โหครับ ไงล่ะ ฝีมือดาบตรงมาก มาถึงฟันหมูยังไม่โดนเลย แหม ดีนะจินยังไม่เห็น อ้าวจินเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โหเกือบโดน
มันเห็นแล้ว
ขอกินยาแป๊บ จินเห็น
โอ้กูกินเนื้อก่อนไอ้สัส
นั่นไงจินกินมโนแล้ว
โชคดีครับ
สวัสดีครับ ช่องว่าง นี่ เปิดก่อนได้เปรียบ
พังต้นไม้ต้นนี้ด้วยเออ
อืม
เออไปพังต้นไม้ตรงนู้น
ไอตัวทำลายป่าไม้อีชีวิต เสียดายคุณบอสไม่อยู่
อ่ะ
เนี่ยทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพน้องกะหรี่กับน้องมโน ผมวางแถบเรียบร้อย น้องโก้วางแถบแล้ว อ้าว โอ้โห แถบยังไม่กลาง
เฮ้ยแอดโก้ไหนบอกจะฆ่าหมูไงผมโดนขวิดเลยเนี่ย
เฮ้ย เราฆ่าของเราไปแล้ว
เอ้า
ของนายเราไม่เกี่ยว ไงล่ะ นี่แหละทีมงานคุณภาพ อืม ตกเรียบร้อย มาพี่ขอ
เอาเฮ้ยทำไมหันไปทางนู้นวะ
พี่ขอสอง สองชาร์จ จะบอกว่าจินเลเวลหนึ่งเนี่ย กูโดนทีเดียวกูก็ตายแล้ว ไปท้าเขาเลเวลสิบ เลเวลหนึ่งยังไม่มีปัญญาจัดการเลย อ้าว เอ้ย นั่นไง
อุ้ย
double kill สัตว์ <laughs> โอ้ย double kill เลย แล้วไปท้าเขาเลเวลสิบ เลเวลหนึ่งยังไม่รอด
รู้สึกใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ย เราตายสองแล้วนะ เราคงไม่ตายสามใช่ไหม กูวางแถบให้ก่อนเลย ไม่รู้
เขาวางแล้วหมูมันจะช่วยได้มาก
เอื้อ ไอสัตว์
เฮ้ยทำไมมันยืนค้างอ่ะ
โอ้ย top form
อะไรวะ
ดูนะ ดูไว้ แล้วไปท้าเขา สัตว์มันมาตกตอนนี้ เจ็บปวดไหม ตอบเลยว่าไม่ ท้าเขาถึงเลเวลสิบเลเวลหนึ่งมึงยังไม่มีปัญญาชนะดู ไอสัตว์นั่นมันบอกว่ากูดูคลิปนี้แล้ว ไอ้เหี้ยรู้กี้กูรับคำท้าดีกว่า แอดแม่งกาก ดูทีมงานกูขำเหลือเกิน
ประเด็นคือเพราะกูกากนี่แหละกูเลยท้า
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าโยกูไม่น่าหนีเลยสัตว์เอ้ยกลับมาทันไหมเนี่ย แม่งขามใหญ่เลยแน่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูแม่งขอเข้ากลุ่มเลยอะ
แอดผมกลับมาแล้วขอรับคำท้าแอดผม
เออบอกไอ้เหี้ยมึงกากสัตว์เลเวลหนึ่งยังไม่มีปัญญาเลย <laughs> ไป ทีมงาน G Hopeless โอ้โหชื่อเขาแบบ เนี่ยอ่ะ ดูดิ G Hopeless
ชิ โบชิต้า
แม่ ชื่อมันโคตรสิ้นหวังอะ เราจะชนะไหมเนี่ย จินคองแก้ผ้าเลเวลหนึ่งกูยังไม่ชนะเลยไปท้าเขาเลเวลสิบสัตว์ เฮียโอ้โห มาแล้วงานนี้กูต้อง win เลเวลหนึ่งเนี่ยแหละ คามอนคามอน
เสียไม้ซีดเป็น
เรื่องปกติ
สิบแล้วเนี่ย
มาแล้ว นี่เปิดก่อนได้เปรียบเสร็จแล้วกูก็วิ่งไปตีหมูไปแล้วจ้า
ตีให้หมดดิแอดสองสามตัวน่ะ หน้าที่แอดมิน
เดี๋ยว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  กูมีค่าเป็นแค่คนตีหมูเหรอ พี่มโนช่วยฟันหมูหน่อย ขอบคุณครับ
นี่ผมต้องยิงเองเลยนะเนี่ย
รักเลยอย่างเงี้ย
มันไปยิงบอลอะไรตรงนู้น
โอ้โห มาถึง double kill ยัดเข้ ชาตินี้จะชนะไหมเนี่ย เฮ้ย มอนมันยากหรือว่าเรามันกากอ้าวนั่นไง น้องดุ๊กไปแล้วหนึ่งรอบนี้มึงยังไม่ถึงสองนาทีเลยจบแล้ว ปะ take สาม
แล้วต้องมีแบบอัดเซนเซอร์ด้วยนะห้ามเซนเซอร์
take สามทีมงานคุณภาพพร้อม เช็ค equip
ไปตีหนึ่งมาต่อได้ไหมเนี่ย
เช็ค
ว่าจะไปอาบน้ำ
อืม
ขอต่อรับหลังด้วย
มาเช็ค equip เรียบร้อย เอ้ยกูลืมเปิดหน้า equip เลยนี่หว่า พี่มโนใช้อาวุธเลเวลเลเวลหนึ่ง ชนะก็บ้าแล้ว
เวลหนึ่งก็แรงนะครับ
อะไรอ่ะก็เลเวลหนึ่งอัพจนอัพอัพจนเป็นไอ้นี่แล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
อัพจนมงกุฎขึ้นเลยนะ
ไปเร็วแอดโท
ถึงว่า damage มันเบาๆไปยัง
อ่า
มันอ่านว่าอะไรวะโนโอนากาลีเนี่ยใช่ป่ะหรือว่ามันเป็นคำเฉพาะ
มันเป็น ปีศาจที่ชื่อว่าอาคุมะคุมาโนะ คนนะ กาลี
กาลีกาลีมันเป็นไอติม อร่อยนะในไทยมีขายแท่งละยี่สิบสามบาท
ไอหมูป่า นั่นไงเปิดมาก็โดนขวิดแล้ว
โอเคทีมงานคุณตภาพครึ่งบกครึ่งน้ำกันเลยทีเดียวพร้อม
บวกครึ่งน้ำกันเลยเหรอ
ใช่
User left your channel.
คุณภาพกล้องนี้แบบตอนนี้เหี้ยแม่งมือนิสสันเป็นเจ้าเข้าเลยอะนึกว่า ไหนหมูป่าหมดแล้ว
หมดที่ไหน เพิ่งฆ่าไว้ตัวหนึ่งมั้ง ไม่ตาย มันลุกแล้วเนี่ย
อือกระโดดฟันหมูป่าเลยโคตรโหดกระโดดฟัน มาขออีกตัวหนึ่ง อือ
ระวังไฟฟ้า
โอ้ไฟฟ้ารอบตัวเลยฮะ
เราไม่กลัวไฟฟ้าหรอกเพราะเราฟันมันก็ไม่โดน อ่าหมูป่าวิ่งผ่านหน้า น่านไปแล้ว G Hopeless Hopeless จริงๆชีวิต ใครไปเอามาเนี่ยทีมงาน เอ้ยเดี๋ยวมันจะม้วน ม้วนนั่นไงหมูป่าโดนสมหน้ามึง
ม้วนฮะ ลาก่อน ขอบคุณกินโนก้า
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย โอ้โห
เออ เทคสามไปแล้วสอง เทคสามเฮ้ยเทคสามเอาแบบ ชนะหน่อยก็ดีนะ ตายตายกันบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมวางแถบให้
แล้ว
เฮ้ยชิบหายแถบหมดเหรอวะ หรือผมวางไปแล้ว ยังดิ แถบหมดจริงด้วย
น่าจะหมดแล้วล่ะ
มันคำรามแล้ว เมื่อกี้ double kill แล้วนะตายไม่ได้นะตายไม่ได้แล้วนะมโน มโนกำลังจะตายกิน
ม้วน
Life Powder กัน ทางนี้ม้วนหนึ่ง น่ะตกแถบอย่างนี้พี่ขอ อ้าวมโนไปแล้ว
ตายเลย
ดีมากครับ take สาม
ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ
ลาก่อน take สาม
bye bye take สาม
จริงๆนะแอดรอบนี้
รอบนี้เอาจริงแล้ว
ผมอยากกินเมกาจุยแล้วนะ
เฮ้ยจริงจังรอบนี้จริงจัง
ไปฮะ
ไอ้กระจุยผมจะหมดแล้วนะ
ดูหน้าตาดูหน้าตาหน้าตาจริงจังมาก มาพร้อม
ถ้าไม่จริงจังนี่แอดโกต้องให้เมกาจุยผมห้าขวดเลยนะ
ห้าขวดเลยเหรอ
ครับผมห้าขวดเลย
ทำไมนายแพงจัง ขวดเดียวได้ปะ
สามแล้วกันสาม
เฮ้ยสองขวด
สองก็ได้ฮะส่งมาตอนนี้เลยก็ได้
ขวด ขวดเดียวได้ปะ
ไม่ได้ฮะ
<laughs> โอ้ยโคตรงกอ่ะ
งกยังไง
ไม่งกอ่ะทีมงานคุณภาพพร้อม
ไม่ไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย
เช็ค equip เช็ค equip ใครแอบใส่มาเปล่าไหน ไหนใครแอบใส่เปล่า ดูออกนะเว้ย อ่า เช็คผ่านเฮ้ยเดี๋ยวขำแปลกๆมีคนใส่ ไม่มี เฮ้ยเราเช็คหมดทุกคนนะ
เดี๋ยวจบตานี้ผมไม่อาบน้ำค่อยมาใหม่แล้วกัน
ผมว่าตานี้แหละชนะแล้ว มา take take ที่สามหรือสี่หรืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว สู้เขาทีมงาน หืม พร้อมไหมโอ้โหทีมงานเราเข้าไปแล้วครับ
เจ็ดเคเนินไอสัตว์เกือบโดนชน
อย่าลืมนะว่าใครตายอ่ะห้าสิบพลูกูไม่รู้กูเสียไปกี่กี่หมื่นแล้วเนี่ย
โอ้ย
นั่นไง กูเก็บหมูป่าก่อนเลย โชคดีครับ หมูป่านี่แน่
ไอ้เหี้ยเนินสัตว์
โอ้ย ฟันโคตรลำบาก ผมวางแถบให้นะ
เฮ้ยเหี้ย
จินทองเวลหนึ่งนะเอ้ยไม่กล้าเข้าไปลุย เปิดก่อนได้เปรียบ นั่นไง ชิปหาย first blood เลย เอาละแอดโกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเออ
คิดถึงผมไหม อ้าวแถบตกไปแล้วเหรอ อ๋อเพิ่งตก หนึ่งสองสามนี่แน่ นี่
โอ้ย
วางแถบรอเลย นี่เนี่ย เฮ้ยหมูยังอยู่ครบเลยเหรอเมื่อกี้ผมก็ตีไปแล้วนี่ โอเค
อุ้ย
นั่นไง
ตายฮะ
ไปอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ ทีมงานเครียดกันหมดเลยอะไม่พูดเลยอะ
เดี๋ยวละ
กินป้องกันมามันไม่ช่วยอะไรเลยนี่หว่า
เออไม่ช่วยเลยเพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยแต่โดนหมูป่าสะกิดไม่ตายนะ รอบนี้เราสามคนเราจะผ่านได้ไหม สี่คนเรายังไม่รอด เลเวลหนึ่งแก้ผ้า ลุย พี่มโนว่าโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
อะ
นั่นไงมาถึงเจอเลย
เห็นปิดไมค์กันหมดครับ
อะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะ
โอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่
แล้วแต่แล้วแต่พระเจ้าจะประทานมา
แล้วแต่พระเจ้า นั่น
ตัวอะไรครับเนี่ยโหดขนาดนี้
สู้จินทองครับ อัดคลิป อือหือ สัตว์เอ้ย
แล้วแต่พระเจ้าจะประทานมา
ตายโง่ๆอีกแล้วหนึ่ง เอาละ ครั้งนี้ต้องได้ yes แน่นอน
ขอโปรเจกต์ คุณแป๊บขึ้นมาเหรอ
ผมวางแถบแล้ว นี่ ตอนที่จินชาร์จเนี่ยเราฟันหางมันได้ สบายมาก อ้าวตายแล้วเหรอเอ้ยหลับแล้วเหรอ
ไอ้เจ็ดพันนะ
เกือบ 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 ไอหมูป่า ทำอะไรตรงนี้ ดีมากครับ โอ้ย เดินหนึ่งเก้า ลงแถบ ไม่ลง เอาละ มาดูกันว่ามันจะลงแถบไหม อื้อหือ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เดี๋ยวนะ น่ะ โอนาโนกาลิไปแล้ว โอ้ย โอเค ไม่ผ่าน กูเหมาสองเลย มันจ้าซะเหลือเกิน เราต้องใช้กี่เทคเนี่ยถึงจะชนะมัน เอาให้ผ่าน ตานี้ตั้งใจมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ตาไหนบอกว่าตั้งใจมาก ตานั้นแม่งกูตาย first blood ตลอดเลย กูว่าตานี้กูไม่ตั้งใจแล้วกัน มันเหมือนเป็นเคส ขัดยอก
อย่าอย่าอย่า
ต้องพาไปนวดไม่ใช่แล้ว
อย่า แน่วแน่กับมันเยอะ
เฮ้ยทำไมล็อบบี้มีตั้งหลายคนทำไมเหมือนมีเราคุยอยู่คนเดียว
เนี่ยไม่มายืนต้อนรับ
ทีมงานหายไปไหนเนี่ย ขอไปฟันหมูก่อนนะครับ เอาละ โอเค หมูตายหนึ่ง โอเค ตายสอง อ๋อ บูชิโดอย่างนี้เหรอ โอ้โหยโหอย่างเร็ว ตกแถบแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่เลย มีหลับไหม โอเค หลับแล้ว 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 โอเค มีตัวจุดระเบิดไหม เดี๋ยวผมวางแถบก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะ แถบผมวางไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เลย นี่
เอ้าเมื่อกี้โก้ไม่ได้วางเหรอ
วางไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่
ไม่เห็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่วางไปแล้ว ไม่ได้รีของนี่หว่า กูก็ว่า บาแล้ว ทำไมทุลักทุเลอย่างงี้วะรอบนี้ ขอโทษ ขอโทษทั้งน้ำตาเลย โอ้โห พอ พอแม่งแปลงร่างแล้วเล็บโคตรแข็งเลยอะ ทีมงาน ทีมงานเตรียมตัว โอ้ย ผิดด้าน นี่ ฟันอีกหนึ่ง อือ ไงล่ะ เจ็บไหมไอ้หนู นี่ ตกอีกแถบ นี่ คำนวณไว้แล้ว ยังรอ ขอหล่อสักที ไม่เคยได้หล่อกับเขาเลย อือ หลบแล้วจ้า ขอโดดหน่อยขอโดดหน่อยขอโดดขอกูโดดหน่อยขอกูโดดหน่อย จินจ๋า ไม่จ๋ากูเลย
คุณโทนี่
ขอกูโดดหน่อย ขอกูโดดหน่อยอือ
ทุกช็อตเลย
โอ้โห กินไม่ทันอ่ะโทษกู first blood อีกแล้ว first blood อีกแล้ว ไม่ต้องรักเพื่อนนะไม่ต้องตามเพื่อนมา
เฮ้ยไม่เป็นไร เวทเฟลค่อยว่ากัน
ไม่ต้องตามมานะครับ
เวทเฟลก่อนค่อยว่ากัน
โอเค แอดโก้กำลังไปแล้ว แถบอันสุดท้ายด้วยอ่ะ
ไม่ติดไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ติดไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวกิน Life Powder ให้ อย่าเพิ่งตายกันนะ พี่น้อง
โอ้โหไปซะไกลเลยเหี้ย
อ้าว ไปล้มตรงนู้น
Buddy was moved to your channel.
โอ้โห เกือบโดน นี่
โอ้ยอีหมู
ตายละ
หาย
มันยังไม่มีความรู้สึกของไอ้นี่เลยว่ามันจะตาย ยังไม่มีคนโดดนะเดี๋ยวผมโดดให้ ตายแล้วมีดกระบิ่นพี่น้อง
อ่าไอ้ตัวหมู
อือหือ นั่นไงกาลีเราไปอีกหนึ่งบอกไม่ต้องรักเพื่อน รักเพื่อนตามเพื่อนมาเฉยเลย มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวกูโดดให้มานี่ตามกูมา โอ้โหอย่าเพิ่งถล่มตอไม้กูตอไม้กูไปแล้ว ไม่เอาก็ได้ อือหือทีมงานคุณตภาพครึ่งบกครึ่งน้ำกันเลยทีเดียว นี่ขออีกทีโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไปมา
เยสยังรอไงล่ะ เนี่ยถ่ายลงปกนิตยสารเลยเนี่ยยังกับบอยแบนด์ ขออีกทีได้ไหม อีกทีนึงเออ โอ้ยจินโกรธแล้วอ่ะ มันโกรธแล้วโอ้โห
ตายหรือว่ามันตาย
พี่มโนมันกำลังจะ back suplex กูจำได้กูไม่เข้าไปหรอกเดี๋ยว อย่าอย่าโอ้
เออ ไม่เข้าไปหรอกมันวิ่งไปหาเลย
รอบนี้อุตส่าห์ฟอร์มดีตั้งใจนะฮะ
ประธานว่าแหมไม่เข้ามาใช่ไหมอารมณ์เนี้ย
อี ข้องใจอะดุ๊กขออีกตาได้ปะ
เข้าใจ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วขออีกตานึง
ไม่เข้าไปหาหรอก
สุดท้ายสุดท้ายนี่สุดท้ายจริงๆสุดท้าย
มันขยุมตาใส่
ปกตินอนตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเนี่ยเนี่ยเด็กอนามัย
พันแน่โก้ไม่เข้ามาใช่ไหมฉันไปหาเอง
เอาละรอบสุดท้ายสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆไม่ได้ไปนอนละ งอน
อ่าไปนอนเถอะ
สุดท้ายเอาจริงจัง
ใช่ไม่ต้องจริงจังหรอก
ไอ้ยักษ์
จริงจังทีไรพังทุกทีเมื่อกี้อุตส่าห์เล่นๆยืดชีวิตไปได้หน่อยนึง
สบายสบายคิดว่าเป็นถูกมอน
ปะเทคสุดท้ายจินทองเลเวลหนึ่งแก้ผ้าอ้าวลืมเช็ค equip ไม่ต้องชงต้องเช็คละลุย โอ้โห กูจริงจังปั๊บเริ่มมาถึงเจอเลย ถ้าชีวิตมึงจะขนาดอือหือเริ่มด้วยหมูป่าชน
ก็ดีแล้วนี่
ถ้าชีวิตแม่งจะขนาดนี้
ก็ดีแล้วนี่
ซวยกว่านี้มีอีกไหม แฟดก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย จังของ
เฮ้ย กอโต้ ไปแล้วหนึ่งชีวิต
เครื่องกึ่งโอลิมปัส
แม่ง โคตรยากเลยแล้วยังมีหน้าไปท้าเขาอีก ไอตัว ตัวเลเวลหนึ่งนี่คือตัว low rank อยู่ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่นะ
ใช่ใช่
นะ โคตรยากเลยชีวิต
ก็ยังงงอยู่คุณโก้คิดยังไงไปท้าเขา
แม่งไม่ถ้ามันรับคำท้านี่โป่งตรงเลยกูยังไม่มีปัญญาสู้เลยเชื่อเลเวลหนึ่งยังสู้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแม่งได้ดูคลิปนี้นะ มันจะบอกเลยไอสัตว์เอ้ยรู้งี้กูกลับมารับคำท้าดีกว่า กดเข้ากลุ่มทันทีเลยอะ
คิดท้ากับกลุ่มอะไรอยู่
กูไม่กล้าเข้าใกล้เลย ม้วนหลัง ตบซ้าย ตบขวาชาร์จหนัก แล้วกูก็ฟัน เออ หนึ่ง สอง สาม ลง เอาอีก หนึ่ง สอง สาม ลง อือหือ ดีนะมันไม่เกี่ยวไปด้วย ผมนี่แทบอยากเล่นสายแอเรียลเลยตอนนี้ หนึ่ง ชาร์จหนัก อ้าวไม่ชาร์จ งัด ไม่ชาร์จขอพี่ ขอพี่ว่าวเลย โอเค ทีมงานคุณภาพ
ไอ้เหี้ยติดฉากไอ้สัส
กูเห็นแววแล้ว ทีมงานคุณภาพ หนึ่ง กูปาแฟดให้ สอง ไม่ทันแล้ว มันต้องหันมาทางนี้แน่นอน
พาว
โอ้โห ไอ้เหี้ยแฟดเซนเจิ้น หลังจากตายไปรอบหนึ่งนี่ไม่กล้าวิ่งเข้าไปบวกเลยอะเดี๋ยววางแถบก่อนแป๊บ อ้าว มาโน
อุ้ยเหี้ย
มาโน มาโนไปแล้ว
รู้เพิ่งรู้ว่าอีกสองวิมันจะผ่าเสือกยิงอีกกู
ผมวางแถบไว้ข้างตัวนะ Life Powder มันไม่จำเป็นเลย quest นี้
จะเป็น
แทบไม่ได้ใช้เลยอะโดนทีเดียวตาย สุดยอดมาก
สำหรับสำหรับคนยกโลกอะ
ตกแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตอนแรกทีมงานก็มีสี่คนอะตอนนี้ทีมงานเหลือสาม เดี๋ยว เข้าไหนดี เข้าดีแล้วกัน เข้าหาง อืม ลาก เนี่ย ล้มไปไอ้น้อง ไงล่ะ อ้าว กูเห็นแววแล้ว เห็นแววแล้ว โอ้โห เกือบนั่นไง โอนนาโนกาลิไปแล้ว
เออหลุดพอดีเลย
โอ้ย โอเค ไปอัดคลิปผลของการแก้ผ้าลงจินทองวันแรก กูยอมแพ้ อะไรวะ